ที่มาของ ZOUND เนี่ยครับก็เริ่มต้นจากการที่เราพยายามที่จะสร้างออฟฟิศของเราให้เป็นรูปแบบของ modern ก็คือเป็นรูปแบบของ co-working space แต่ปัญหาของการที่เราออกแบบลักษณะออฟฟิศให้เป็นรูปแบบของ co-working space เนี่ยตามมาด้วย pain point คือเสียงรบกวนที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ กับการทำงานของพนักงานของเรา หลายๆ ท่านที่พยายามจะโทรหาลูกค้าก็เดินหาที่อื่นๆ ในการที่จะทำงาน หรือแม้กระทั่งจะ concentrate เรื่องของงานของตัวเองบนโน้ตบุ๊กตัวเองก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ในเมื่อเขาต้องการหาพื้นที่ที่เงียบในการที่จะโทรศัพท์ ประชุมหรือแม้กระทั่ง concentrate เกี่ยวกับงานเขาเขาไม่มีที่ไหนต้องไป เขาก็ต้องเดินไปหาห้องประชุมใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาคนที่ต้องการใช้ห้องประชุมจริงมันก็จะไม่พอ ถ้าเรามีแค่คนไม่กี่คนเนี่ยไปใช้ในห้องประชุมนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการบริหารจัดการห้องประชุมเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพ และปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการที่เราจะต้องสร้างห้องประชุมเยอะๆ ให้รองรับการทำงานแบบ modern หรือจริงๆ เราควรจะจัดสรร Workplace Transformation ที่ดู smart สำหรับ Modern Office อย่างเรา เราก็เลยไปมองหานะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น Movable Sound Box หรือเป็น Pod นะครับที่เราสามารถเคลื่อนย้ายได้และไปตั้งได้ในแต่ละพื้นที่ข้างๆ Co-working Space เพื่อให้บุคลากรหรือพนักงานของเราเนี่ยครับที่ต้องการพื้นที่ที่เงียบสามารถเข้าไปใช้งานในนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากที่เราลองพยายามที่จะผลิต pod ตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับ พอเราทำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของอากาศครับ เวลาเข้าไปเนี่ยรู้สึกอึดอัดปกติห้องมันก็เล็กอยู่แล้ว อากาศไม่พออีกนะครับแทบจะทำให้เรารู้สึกว่าหายใจกันไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยศึกษาและ research ไปเจอบริษัทหนึ่งนะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งของจีนก็คือบริษัท Soundbox นั่นเองเขานะครับทำเรื่องของตัวฉนวนกันเสียง แล้วก็ตัว Sound Pod ตัวนี้มายาวนานนะแล้วก็เป็นผู้นำปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในบริษัท top ของจีนที่มี Market Share เรื่องของฉนวนกันเสียงแล้วก็ Sound Pod ชื่อดังของจีน ก็เลยพยายามที่จะขอเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ก่อนที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ซื้อสินค้าเนี่ยมาลองเองก่อนนะครับ หลังจากที่ได้มาลองเองก็เซอร์ไพรส์นะฮะ พนักงานของเราทุกคนเนี่ยอยากจะเข้าไปใช้มากนะครับ มันเป็นการแก้ pain point แล้วก็หลังจากใช้มาสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่ามันช่วยลดปริมาณการใช้งานของห้องประชุมของเราได้อย่างมากมายเลย หลังจากที่เรามี pod มาตั้งในออฟฟิศของเราเนี่ยปริมาณนะครับการใช้งานห้องประชุมจากคน 2-4 คนนี้ก็ลดไปมากเลย ก็เลยเป็นที่มาในการที่เราอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆ ตรงนี้ให้กับคนไทยและบริษัทอื่นๆ ที่มีลักษณะของ Modern Office Working Space เนี่ยให้ได้ใช้เช่นเดียวกัน เราก็เลยขอจะเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับในการที่จะกระจายสินค้า นะครับตัว ZOUND นี้นะครับภายใต้ชื่อแบรนด์ ZOUND เรื่องของการตั้งชื่อ ZOUND เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับเรามีการ brainstorm กับพนักงานจำนวนมากแล้วครับผมเองก็คิดแล้วคิดอีกนะครับเราได้มาหลายชื่อมากต้องถ่ายทอดยังไงให้คนไทยได้รู้จักเราต้องคิดถึงชื่อที่สั้นๆได้ยินแค่แป๊บเดียวก็สามารถนำไปถ่ายทอดหรือบอกต่อคนอื่นได้ครับไอตัวห้องที่เป็นห้องเก็บเสียงเราก็เรียกว่า ZOUND POD ส่วนตัวฉนวนกันเสียงที่เอาไปใช้สำหรับประดับห้องนะครับเพื่อป้องกันเสียงก้องหรือป้องกันไม่ให้เสียงเข้าไปในห้องเนี่ยเราก็เรียกว่าแพ็คก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ZOUND POD แล้วก็ ZOUNDPAD ตอนแรกเนี่ยที่เราต้องการแก้ pain point นะครับในการเอา ZOUND POD เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับฉนวนกันเสียงก็ยังเป็นสินค้าสำคัญนะครับที่สามารถเอาเข้าไปใช้ในการที่จะตกแต่งนะครับแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ต่างๆของเราที่เราไม่ต้องการเสียงรบกวนได้ยกตัวอย่างนะครับห้องประชุมเราสามารถใช้กระฉนวนกันเสียงเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องของเสียงก้องได้ห้องประชุมที่เราเห็นกันทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นห้องประชุมไฮบริดแล้วก็คือห้องประชุมที่นะครับเราติดระบบ conference เพื่อให้คนภายในเนี่ยสามารถประชุมพร้อมกับคนภายนอกได้ฉะนั้นห้องประชุมไฮบริดเนี่ยถ้าเสียงในห้องเนี่ยก้องนะครับซึ่งเสียงก้องตรงนี้นะครับมันจะ sensitive มากถ้าเรามีไมโครโฟนตัวแผ่นหรือฉนวนกันเสียงตรงนี้หรือซับเสียงของเราเนี่ยสามารถไปช่วยแก้ไข pain point ตรงนี้ของห้องประชุมแบบไฮบริดได้จริงๆแล้วนะครับเราสามารถนำกระฉนวนกันเสียงเนี่ยไปติดตามคอนโดนะครับที่พักอาศัยห้องน้ำของเราได้นะครับเพียงแค่การลงทุนเพิ่มขึ้นอีกประมาณแค่ 5% ของบ้านที่เราซื้อเนี่ยเราก็สามารถได้ฉนวนกันเสียงที่ดีมีประสิทธิภาพทำให้บ้านของเราเป็นบ้านที่ดูแล้วน่าอยู่มากกว่าเดิมนะครับผมก็อยากเป็นที่มาของการนำซาวตรงนี้นะครับที่เรานำเข้ามานะครับมาทำการตลาดอย่างจริงจังทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าซาวตัวนี้สามารถเอาไปใช้เพื่อปรับปรุงห้องประชุมของคุณให้เป็นห้องประชุมที่รองรับไฮบริดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าใครสนใจนะครับเรื่องของการปรับปรุงพื้นที่ห้องประชุมเพื่อลดเสียงก้องนะครับหรือเสียงรบกวนเข้าไปในห้องประชุมรองรับ Hybrid Meeting อย่างเต็มที่นะครับหรือแม้กระทั่งบ้านที่พักอาศัยของเรานะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับที่ www.zound นะครับ sound นะครับ .me นะครับ call center 1605 นะครับที่นี่นะครับเราจะมีบุคลากรที่สามารถให้คำปรึกษาท่านได้ฟรีนะครับหรือแม้กระทั่งที่จะนำสินค้าเราเนี่ยนะครับไปทดสอบห้องประชุมของคุณนะครับว่าจะแก้ไขปัญหา pain point ที่ท่านเจอหรือแม้กระทั่งนะครับพื้นที่ co-working space ที่ท่านมีและต้องการป้องกันเสียงรบกวนต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับหรืออยากจะเข้ามานะครับมา demo มาลองทดลองใช้นะครับสินค้าของเราที่ออฟฟิศของเรานี้นะครับที่รัชดาห้วยขวางครับสยบทุกเสียงจบที่ ZOUND